สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนและสวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by Cru.Toey นะครับ วันนี้นะครับ Cru.Toey ก็จะมาสอนเด็กๆนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในเรื่องการบวกจำนวน 3จำนวนนะครับ ด้วยการมีการทดด้วยนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับเด็กๆจำได้หรือเปล่าครับว่าเราเรียนเรื่องอะไรไป ครั้งที่แล้วนะครับ เราเรียนกันเรื่องการบวก 2จำนวนใช่ไหมครับ และครั้งนี้นะครับ Cru.Toey ก็จะมาสอนการบวก 3จำนวนนะครับ การบวก 2จำนวนกับการบวก 3จำนวนเป็นยังไง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยครับ
Rasa ini tak tertahan. Hati ini selalu
จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อ 1 นักเรียนสามารถหาผลบวกจำนวนนับที่ผลบวกเกิน 1,000 แบบมีทดโดยการตั้งบวก ข้อ 2 นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ ทบทวนวิธีการบวกทีละหลัก
Aku tak punya harta, yang ku punya
ขั้นที่ 1 บวกในหลักหน่วย ขั้นที่ 2 บวกในหลักสิบ
Vài câu hứa em nói sẽ chẳng bao giờ xa anh. Từ đâu môi mềm thắm say đắm cho ai mơ màng. Cứ ngỡ bên nhau nồng ấm bao lâu.
ขั้นที่ 3 บวกในหลักร้อย
Vậy tại sao em gieo vào tim này xót xa? Chỉ vì thứ tha bao lâu anh cứ như người thứ ba. Đừng nhìn anh đôi mắt cất
ดังนั้น 239 บวก 450 จะได้ 689
Để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vẫn trong lòng. Khi biệt ly, hoen bờ mi đứng trong người đi, nhìn em quay bước theo ai.
สรุป การหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทด เขียนเลขโดด ในหลักเดียวกันให้ตรงกัน นำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยตามลำดับ การสลับที่การบวก ผลบวกจะมีคำตอบเท่ากัน
Lẽ giờ em đã quên rồi, bao nhung nhớ phôi phai trôi dần theo những ngày tháng mình anh ngồi ôm đau giữa mây trời, tình đời anh quá chiều nhiều gió sương.
ตัวอย่างที่1นะครับ ตัวอย่างที่1จะเป็นการบวกครั้งเดียวนะครับ ทั้ง3จำนวนเลย เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ 525 บวก 330 บวก 245 5 บวก 0 ได้ 5 บวกอีก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทดไว้ 1 2 บวก 3 ได้ 5 บวกอีก 4 ได้ 9 บวกกับอีก 1 ข้างบนก็เป็น 10 ก็ใส่ 0 ทดไว้ 1 5 บวก 3 ได้ 8 บวกอีก 2 ได้ 10 บวกอีก 1 ข้างบนได้ 11 อย่าลืมใส่หลักให้ตรงกันด้วยนะครับ และเราก็ได้คำตอบก็คือ 1,100 หลังจากนั้นนะครับ ก็นำมาเขียนเป็นเลขไทยด้วยนะครับ ตอบตอบ 1 1 0 0 1,100 คือคำตอบที่ถูก ตัวอย่างที่2นะครับ เป็นการสร้างวงเล็บเป็นการสร้างวงเล็บนะครับ ก็คือเราจะไม่บวกทีเดียว 3 ตัวเราจะไม่บวกนะครับ เราจะบวก2ตัวแรกก่อนนะครับ โดยการสร้างวงเล็บขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะบวกไอตัวที่เราสร้างวงเล็บนะครับ ก็คือ 505 บวกด้วย 355 แล้วก็ปึ๊บ แล้วเราก็บวกกันนะครับ 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทดไว้ 1 0 บวก 5 ได้ 5 บวกอีก 1 ได้ 6 5 บวก 3 ได้ 8 เราจะได้ 860 นี่คือคำตอบ แล้วเสร็จหรือยังครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องเอาไปบวกกับ 543 0 บวก 3 ได้ 3 6 บวก 4 ได้ 10 ใส่ 0 ทดไว้ 1 8 บวก 5 ได้ 13 13 บวกอีก 1 ข้างบนก็เป็น 14 คำตอบก็คือ 1,403 นี่คือคำตอบที่ถูกต้องแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาเขียนเป็นเลขไทยเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ 1 4 0 3 นี่คือคำตอบที่ถูกต้องครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการเรียนเลขนะครับ ในการบวกจำนวน 3 จำนวนนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การบวก 3 จำนวนนะครับ เด็กๆจะทำวิธีไหนก็ได้นะครับ จะเป็นการสร้างวงเล็บขึ้นมาก่อน หรือว่าจะบวก 3 จำนวนก็ได้นะครับ แค่คำตอบเหมือนกันก็พอครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับครูเต้ยก็อยากจะฝากให้เด็กๆนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you can drown out the crowd. Oh, try as